น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง ความเชื่อโบราณห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อห้ามอย่าทำหลังพระอาทิตย์ตก ถ้าไม่อยากเจอดี ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ความเชื่อโบราณห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อห้ามอย่าทำหลังพระอาทิตย์ตก ถ้าไม่อยากเจอดี เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คนไทยมีความเชื่อมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องที่เรามองไม่เห็นความเชื่อโบราณเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนิยมทำต่อๆกันมา จนกลายเป็นความเชื่อหรือข้อห้าม ยิ่งตอนกลางคืนก็จะเคร่งครัด มีข้อห้ามพิเศษ แล้วจะทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้น มาลองรับฟังกันค่ะว่า สิบข้อห้ามตามความเชื่อโบราณที่ห้ามทำหลังพระอาทิตย์ตกมีอะไรบ้าง หนึ่ง เคาะจานข้าวเวลาอาหารเย็นจะมีแขกที่มองไม่เห็นมาเยือน โบราณว่าห้ามเคาะจานข้าว เพราะจะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจรเร่ร่อน พวกนั้นเมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งเรากินข้าวกินอาหารคาวหวาน เคยเห็นไหมเวลาเราไหว้ศพหรือไหว้วันสำคัญ เราจะจัดชุดสำหรับพวกผีไม่มีญาติและทำพิธีเรียกมากิน โดยใช้การเคาะถ้วยชาม ดังนั้นผู้ใหญ่จึงถือมาก ห้ามลูกหลานเคาะจานชามเวลากินข้าว มิฉะนั้นอาจจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือนก็เป็นได้ สอง กลางคืนห้ามกวาดบ้าน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทอง หรือโชคลาภ บุญบารมีที่สะสมมาแต่ตอนเช้าออกไปหมดซึ่งอาจเป็นได้ว่าเมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ บ้านเรือนตอนกลางคืนจะมืดมาก การกวาดบ้านตอนกลางคืนจึงไม่ค่อยปลอดภัย จะนอนอยู่แล้วไม่ต้องมากวาดบ้านในตอนนี้ก็ได้ สาม เตียงนอนต้องระวัง อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงหันไปชนกับห้องน้ำ เพราะจะทำให้โชคลาภหนีหายและอย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงให้ตรงกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้าย หลับไม่สนิท ผีอำอาจมาเยือน และบางคนมีความเชื่อว่า ถ้านอนเตียงกว้างๆคนเดียว อาจมีใครมานอนข้างๆ จึงเอาหมอนหรือตุ๊กตามาวางให้เต็มเตียง สี่ ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน มีความเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะสมัยก่อนการตัดเล็บจะใช้มีดเจียนหมากหรือมีดเล็กๆ จึงห้ามตัดเล็บในเวลากลางคืน เพราะอาจจะเป็นอันตราย และเชื่อว่าอาจจะถูกพลังงานบางอย่าง ทำให้เราตัดเล็บไปโดนเนื้อได้ ห้า เสียงเรียกจากไหน อย่าตอบเชียวนะ กลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้องทัก หรือเสียงแปลกๆ ทั้งที่เราอยู่คนเดียว ห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอกมาหลอน หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน ก็ทำเป็นหูแว่วไปเองดีกว่า หรือแก้ปัญหาด้วยการเปิดเพลงดังๆ ดูหนังไปเลยก็ได้ หก ห้ามเหยียบธรณีประตู เนื่องจากสมัยก่อนทุกบ้านจะมีธรณีประตู ซึ่งเจตนาของคนโบราณที่ห้ามเหยียบธรณีประตู เพราะกลัวว่าคนที่เดินเข้าออกจะสะดุดธรณีประตูที่มีความสูงเกือบศอก ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้ล้มหรือบาดเจ็บได้ เจ็ด ห้ามตากผ้าข้ามคืน โบราณว่าห้ามตากผ้าข้ามคืน กระสือจะเช็ดปาก เพื่อไม่ให้เด็กลืมเก็บผ้าที่ตากไว้ จึงเกิดโบราณอุบายนี้ขึ้น เพราะในสมัยก่อน ผ้าส่วนใหญ่เป็นผ้าที่ทอมาจากฝ้ายทั้งสิ้น กว่าจะทอเสร็จแต่ละชิ้นแต่ละผืนก็ใช้เวลานาน จึงอาจทำให้ผ้าเก่าเร็ว ซึ่งการตากผ้าข้ามคืนนั้น อาจจะทำให้ผ้าเปียกฝนหรือน้ำค้าง หรืออาจถูกขโมยได้นั่นเอง แปด ห้ามก้าวบันไดทีละหลายขั้น ให้ก้าวลงขึ้นบันไดทีละขั้น อย่าก้าวทีเดียวสามขั้น จะทำมาหากินไม่ได้ ความเชื่อนี้เนื่องจากบ้านในสมัยก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ยกพื้นสูง และมีบันไดไว้นอกบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่จะมีลักษณะด้านล่างโปร่งโล่ง มีราวจับเพียงด้านเดียว หรืออาจไม่มีเลย จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นลง จึงเกิดเป็นโบราณอุบายไว้ใช้สอน เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากการขึ้นบันได เพราะอาจพลัดตกและได้รับบาดเจ็บนั่นเองค่ะ เก้า ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ห้ามลับมีดตอนกลางคืน โบราณว่าเมียจะมีชู้ ความเชื่อนี้เกิดจากเรื่องของไฟฟ้า เพราะในสมัยก่อนส่วนใหญ่จะใช้ตะเกียงในการให้แสงสว่าง ซึ่งแสงสว่างนี้ก็ไม่ได้มากพอกับการใช้ตอนกลางคืน หากลับมีดในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอ ก็อาจจะเกิดอันตราย หรือว่าอุบัติเหตุได้ค่ะ สิบ คือบ้านอย่าริอาจไปนอน โบราณท่านว่าไว้ อย่าไปนอนตรงคือบ้าน ซึ่งคือบ้านก็คือไม้เครื่องบน ซึ่งคือบ้านก็คือไม้เครื่องบนที่ยึดเสาด้านขวาง ซึ่งรับน้ำหนักมาก ถ้าใครไปนอนอยู่บริเวณนี้จะนอนไม่เป็นสุข หลับไม่สนิท เพราะอาจถูกผีสิงตอนไหนก็ได้ ที่มาของอาถรรพ์คือบ้านนี้ สืบเนื่องมาจากในสมัยก่อน คนโบราณมักจะโค่นต้นไม้ใหญ่ในป่าเพื่อมาสร้างบ้านเรือน โดยทำพิธีขอขมา และขออนุญาตดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นนางไม้ เทพาอารักษ์ ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อนำไม้มาสร้างบ้าน จึงทำให้มีวิญญาณติดมาด้วย จึงทำให้คนโบราณ สอนลูกหลาน ไม่ให้นอนหรือนั่งใต้คือ เพราะอาจจะพบเจอกับอาถรรพ์ร้าย หรือพบกับสิ่งที่ไม่ดี เช่นฝันร้าย ผีอำ หรืออาการปวดตามร่างกาย การห้ามนอนใต้ขื่อนั้น ถือเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อน เพราะขื่อบ้านต้องแบกรับน้ำหนักไว้ค่อนข้างมาก หากชำรุดขึ้นมา อาจทำให้เกิดอันตรายจนถึงแก่ชีวิตกับคนที่นอนใต้ขื่อนั่นเอง แต่ปัจจุบันมักจะสร้างบ้านโดยมีผนังฝ้าเพดานทำให้มองไม่เห็นคือ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับความเชื่อนี้ได้ เพราะหากนอนใต้คือแต่ไม่เห็นคือ ก็จะไม่เจ็บป่วย ไม่โดนผีหลอก ไม่โดนผีอำ ฉะนั้นบ้านใครที่เห็นคือแบบชัดเจน ก็ควรหาฝ้าเพดานมาปิดไว้ เพราะเมื่อมองไม่เห็นคือแล้ว ก็ย่อมเกิดความสบายใจแก่ผู้อาศัย ในตำราฮวงจุ้ยก็เช่นกัน ถ้าคือปรากฏอยู่ตรงหน้า ประตูบ้านก็ไม่ดี เชื่อว่าจะทำให้โชคลาภไม่ให้ไหลเข้าบ้านนั่นเอง นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ